อีเกิ่งห้อมลงพี่น้องผม อีเกิ่งห้อมลง กับบ่าวมียูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ เหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม มายามบ่วงหมายที่บ่าวมีเคยบอกว่ามันเป็นหมายทองคำฝังเพชร แต่เผอิญว่ามันขาดเมื่อวานนี่ ขาดแบบน่าสงสัย ก็บอกพี่บอกน้องไปแล้วเนาะครับเนาะ ลวดเบอร์ 15 สองเส้นฟันใส่กันก็ยังขาด นี่ครับร่องรอย นี่ ที่บ่าวมีได้หูดได้กูดไป พี่น้องก็เห็นเนาะครับเนาะ นี่ บ่าวมีหูดจากนี่ นี่ มันพังอยู่นี่ บ่าวมีเลยสิมายามอีก มันเป็นจั่งใดซั่นเดะ ว่าคันหนูมันต้องมีฮอยกัดเนาะครับเนาะ นี่มันม้วนอยู่ส่ำนี่ปึ๊บ ม้วนปึ๊บมันก็บิดขาดเลย เนี่ย ม้วนปึ๊บมันก็บิดขาดเลยเนาะครับเนาะ ซึ่งหม่องถืกมันอยู่นี่บาด <coughs> นี่บ่าวมีหมายไว้ นี่หม่องถืก นี่ นี่เป็นคลองอยู่นี่ มันบ่ได้อิหยังไกลเลย บ่าวมีเลยสงสัยว่า เอ๊ะ วะ เพราะว่ามันดึงเลยพี่น้อง มันดึงแล้วมันก็สิแล่นมาพี้แม่นบ่ครับ นี่แล่นมานี่ นี่แล่นมาขวางอยู่นี่ อันนี้น่าสงสัยเป็นอย่างยิ่งว่าเป็นหนูอีหยัง ส่วนตัวบ่าวมีว่าเป็นหนูขนแดงพี่น้อง เขาเพิ่นอาจสิมาเกี่ยวมื้อนี้ บ่วงต้องกู้พี่น้องผม สวยๆ บ่าวมีสิมากู้ไป บัดเทื่อมันกลับมารอบสอง แต่บ่าวมี ความคิดบ่าวมีคิดว่ามันบ่มาดอกครับ นี่ หลังนี้ก็พานนี่ นี่ บ่าวมีเลยปักใหม่ บ่าวมีปักใหม่ นี่ หมายไปอยู่ ไป มันเมื่อวานก็สิถืกนะพานเบิดเลยพี่น้อง หลังนี้ก็พาน พานอยู่หั่น หลังนี้พานอยู่หั่น นี่บ่าวมีมาปักไว้ใหม่ ก็ยังงงอยู่ว่า เอ๊ะ บ่แม่นหนู เสียบ่ อาทิตย์กว่า เกือบ 10 มื้อแล้วพี่น้อง เนี่ย บ่วงบ่พานบ่ได้เลย บ่าวมีใส่ไว้อย่างดี นี่หมายนี่คือกัน นี่บ่วงใส่ไว้ดีดี หมู่นั้น บ่วงบ่พานบ่ได้เลย คือพานคลองเดียวทอหม่องนี่ บ่าวมีสงสัยพี่น้องผมบอกบ่าวมี พานแล่นคลองเดียวนี่พร้อมนี่ แล่นไปนี่ขวมหนทางไป งง คือสิบ่ได้อีหยังเลย บ่าวมีแบบสิโคตรแปลกใจเลยพี่น้อง ว่าระดับบ่าวมีบ่ได้ย่องเจ้าของครับ ระดับบ่าวมีนี่ คันหางหยังแล้วบ่ได้มันแม่นบ่วะ เพราะว่าหมายทองคำแบบนี้นี่ บ่าวมีกล้าบอกเลยว่ามันบ่ต้องพลาดแหม เผอิญว่ามันขาดแล้ว เฮาบ่ฮู้ว่าหนูอีหยัง เนี่ยร่องรอยดีครับ หลังนี้ก็คลองงามๆ นี่ บ่พานเลย นี่หลังนี้คลองงามๆ อันนี้ขวยเก่า ขวยเก่าเข้าใจได้ แต่ว่า หลังนี้ นี่ บัดหลังจั่งซี้บ่แล่นกาย ที่บ่าวมีใส่ลวดเบอร์ 15 คือกันเนี่ย ฟันใส่กัน หม่องนี้อีก นี่ บ่ผ่านเลย งง นี่อีกพี่น้องผม ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเลย หมายทองคำฝังเพชรส่ำใด เอาเบิ่งเอานะ พ่อ พุ้น ขึ้นไปพุ้น อาดลาดเลยอยู่พุ้น หลังนี้อีกบาดนี้ เอ๊ะ บ่าวมีผ่านหม่องใดไปวะ แต่เก่าใช้เวลาบ่เกิน 3 มื้อนี่คือโดนสุดคันหมายแนว คืองงมากๆ พี่น้อง สิได้กู้บ่วงแล้วครับแนว นี่หลังหนึ่ง บ่าวมีบอกเลยว่า บาดอันนี้ก็เบอร์ 15 ฟันอีก การมันแล่นขวมหนทาง เพราะหนทางเฮาสิเป็นไปหั้นแม่นพี่น้องเนาะ มันเป็นคลองขึ้นไปจั่งซี้นี่ มันบ่มีหยังดอกคันแนวนี่ ไป เบิ่ง อยู่นำป่าเขา หลังสุดท้าย คิดว่าสิบ่ได้หยังดอก บ่ได้ก็บ่ต้องลงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า แต่ว่าอยากให้เบิ่งหมายทองคำ เอา หมายไว้นี่ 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 ใส่บ่วงข่อย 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 นำคลองมาพี่น้อง หมายไว้แล้ว นำคลองมา นำ เอา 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 คือมีหมายอยู่ อุ้ย พี่น้องผม อุ้ย พี่น้องผม พี่น้องว่าอีหยังนั่น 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 แบบนี้จัง อุ้ย บ่แม่นหนูขนแดงบ่พี่น้อง บ่แม่นหนูขนแดงบ่พี่น้องผม หึ อุ้ย ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกันบาดนี้ว่า บ่าวมีสิคิดถืกหรือคิดผิด ไอ้แดงครับผม บ่าวกาย แล้วก็บ่าวโฟน บ่าวตั้ม บ่าวอุ้ม คือหลายใบหลายบ่าวอะ มันแม่นบ่ มาเบิ่งนำกันครับ บ่าวมีบ่กล้าเฮ็ดหยังแฮงพี่น้อง เพราะว่า ให้พี่น้องเบิ่งก่อนซะ บ่าวมีสิเทมือลงไปเด้อครับ คันมีหนูขนแดง บ่าวมีสิวือกระโปกใส่เลยนะครับ เพราะว่ามันสิขาด พี่น้องว่าหนูอีหยัง ขนแดงบ่พี่น้อง เดี๋ยว บ่าวมีสิเอาอันกล้องลงไป บ่าวมีสิเอากล้องลงไปเด้อครับเด้อ สิเอากล้องลงไป หนูอีหยังพี่น้อง หนูอีหยังพี่น้อง พี่น้องว่าหนูหยัง บ่าวมีบ่เห็นนำ ขนแดงบ่ แม่นขนแดงบ่ แม่นบ่ แม่นบ่พี่น้อง คือสิวือกระโปกใส่โลดบ่พี่น้อง คันหนูขนแดงมันจับบ่ได้ แต่ว่าบ่ฮ้องพี่น้อง บ่ฮ้อง โอ้ย ห่าเอ้ย บ่แม่นหนูขนแดงพี่น้อง บ่แม่นหนูขนแดง แต่ว่าบักเอฟใหญ่พี่น้องผม บักเอฟใหญ่พี่น้องผม บักเอฟใหญ่กับยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง เบิ่งกกหางพี่น้อง เบิ่งกกหาง ยี่ <laughs> ยี่ <laughs> โอ้ย สุดยอดพี่น้อง สุดยอดจังหวะฝีมือพี่น้องผม โอ้ย ตกใจ ภาวนาลุ้นให้เป็นหนูขนแดงพี่น้องผม ฮ้องแล้ว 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 <laughs> ขาดเด้ ขาดเด้ อุ้ย บักเอฟพี่น้องผม เป็นกิโลพี่น้องผม เป็นกิโลตัวนี้ บ่าวมีการันตีได้ เป็นกิโลพี่น้องผม เป็นกิโลพี่น้องผม อุ้ยเอ้ย อุ้ย กะย้อนได้ยากพี่น้อง กะย้อนได้ยาก จังใดดี จังใดดี โอ้ย ขาดเด้พี่น้อง ขาดเด้นี่ หนาม กูว่าแล้ว ขาดแท้ๆ พี่น้องผม คันแนวนี้ ขาดแท้ๆ มันมีหนาม ต้นหนามนำ ต้นนี้มันเป็นต้นหนามพี่น้อง นี่ นี่ ต้นนี้มันเป็นหนาม เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย นี่ หนามนี่ โอ้ ได้บ่เนาะพี่น้อง ได้บ่เนาะหนูตัวนี้ เดี๋ยว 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 ขออนุญาตวางกระโพกก่อน ขออนุญาตวางกระโพกก่อน อุ้ย กิโลหนึ่งพี่น้อง เป็นกิโล บ่าวมีการันตีได้เลยว่าเป็นกิโล หนูตัวนี้ เป็นกิโลแน่นอนพี่น้องผม เป็นกิโลแน่นอน ใหญ่ขนาดนี้แล้วพี่น้องผม เอาจังใดล่ะ นี่หลักบ่วง นี่หลักบ่วง มันสิไปลายใด ย่านขาด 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 มันเป็นหนาม ออกมา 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 คาหยังพี่น้อง คาหยัง โอ้ย สู้กับหนูนี่มัน โอ้ย ได้ตัวพี่น้อง ได้ตัวแล้ว โอ้ ว้าว ว้าว บักเอฟพี่น้องผม บักเอฟในที่สุดเฮาก็ได้ตัวแล้ว โอ้ ดุอยู่ ยังดุอยู่ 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 เป็นกิโลพี่น้องผม ตัวนี้บ่าวมีการันตีเลย เบิ่งกกหาง แต่ว่าบ่แม่นบักขาดบ่วงแท้ คันบักขาดบ่วงบ่แม่นตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีการันตี ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจา กิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับ ยี่ฮ่าฮ่าฮ่า หมายทองคำฝังเพชร ได้ตัวเดียว อีกขาดนั่นบ่าวมีคิดว่าเป็นหนูขนแดง แล้วมื้ออื่นเช้าสิมาใหม่ แล้วก็สิมากู้บ่วงเลยครับ คิดว่าเขาเจ้าคือสิมาเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติด ฝากตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเฮาเลยนะพี่น้องเด้อ ไกลปานใดบ่าวมีก็มา หมายนี่บอกแล้ว เทิงไกลเทิงนี่ กว่าสิได้เป็น 10 มื้อพี่น้อง พิสูจน์ว่ามีโตบ่ ไปกัน ขาดได้ ตัวใหญ่ขนาดนี้จังได๋ก็ขาด